มณฑลทหารบกที่ 29 จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2564 จับฉลากของขวัญมอบให้บุตรหลานกำลังพลของหน่วย เมื่อวันศุกร์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษณ์ศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พันเอกระลึกคนใหญ่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 อ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันเด็กแห่งชาติความว่าการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีความพร้อมทั้งความรู้ ความสามารถ สติปัญญา มีความคิด สร้างสรรค์ มีความฉลาดทางปัญญาและทางอารมณ์ ดั่งความขวัญว่า เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทย สร้างชาติ ด้วยภักดี มีคุณธรรม เพื่อร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้มอบของขวัญวันเด็กให้กับตัวแทนผู้ปกครอง ได้นำไปให้บุตรหลาน อายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 12 ขวบ เพื่อไม่ให้มีการรวมตัวของคนจำนวนมากและมีความแออัด ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 มีเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 29 ฝ่ายอำนวยการ กำลังพล นายทหาร นายสิบ ลูกจ้างของหน่วย ร่วมกิจกรรม ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน